รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
จากความตั้งใจและมุ่งมั่น ของผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวคนเดียว ต่อสู้ ที่เพียบพร้อม ด้วยธรรม กาย วาจาใจ นาม คุณไอรดาผลสู่สุข กรรมการผู้จัดการ โรงหล่อพระ พรพระโพธิสัตว์ ปากเกร็ดนนทบุรี รับหล่อพระทุกชนิด ให้ความเป็นกันเอง ด้านใน มีหุ่นขี้ผึ้ง ใครจะมาปฏิบัติธรรม เปิดตลอดเวลา จัดงานเกือบทุกเดือน ครั้งนี้ก็เช่นกัน ตรงกับวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำพิธีหล่อ พระพุทธชินราชหน้าตัก ห้าสิบเก้า นิ้ว พระครูเกษมถาวรคุณประธานฝ่ายสงฆ์ คุณประเสริฐยิ่งจรูญกิจ คุณไอรดาผลสู่สุขประธานฝ่ายฆราวาส เวลา เก้านาฬิกาประธานในพิธีจุดธูปเทียน เก้านาฬิกาแปดนาทีพามาอ่านองค์การ เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีเสร็จพิธีพราหมณ์ เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีชมการฟ้อนรำถวาย สิบนาฬิกาสิบนาทีประธานในพิธีจุดธูปเทียน พระสงฆ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์ สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเสร็จพิธีสวดเจริญพุทธมนต์ สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีสาธุชนนำทองคำแผ่นดวง ลงเบ้าหลอม สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที ทำพิธีเททองหล่อพระ สิบสองนาฬิกาเสร็จพิธี หล่อพระครั้งนี้นำไปประดิษฐาน ณ วัดสามชัยวนาราม จังหวัดกาฬสินธุ์ ถวายวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สร้างพระครั้งใดหลับตาไว้ นึกถึงเธอผู้มีแต่ให้ ปรึกษาเธอได้คุณไอรดาผลสู่สุข โรงหล่อพระพรพระโพธิสัตว์ โทร ศูนย์ สอง เก้า สอง หก หนึ่ง หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สี่ เก้า หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก สอง เก้า สอง แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด สี่ เก้า หก แปด อีเมล ไอออมเอเชีย แอท ฮอตเมล ดอท คอม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พามาเที่ยวโรงหล่อพระนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ของเราชื่อว่าโรงหล่อพระพรพระโพธิสัตว์ค่ะ ขึ้นกับถนนราชพฤกษ์ตำบลคลองคอยอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ โรงหล่อพระของเรา ก่อตั้งมากว่าสิบกว่าปีนะคะ ดำเนินการทางเรื่องของการหล่อพระประธาน พระพุทธรูปของที่ระลึก หุ่นขี้ผึ้งไฟเบอร์กลาส และประติมากรรมตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการทุกรูปแบบค่ะ ในส่วนของเรา เรานับถือเรื่องของศรัทธาเป็นหลัก พระของเราทุกรูปจะไม่วางกับพื้น รูปหล่อของเราแต่ละองค์จะต้องมีที่ตั้งที่ประดิษฐานที่ที่เหมาะสำหรับการกราบไหว้บูชา หลักๆเลยเรายึดมั่นในเรื่องของความศรัทธา ตัวเราช่างของเราพนักงานของเราจะต้องกราบพระของเราทุกวัน อีกส่วนหนึ่งก็คือในบริเวณอาคารของเราเนี่ยเราได้จัดห้องแสดงหุ่นเป็นห้องที่เรียกกันเรียกกันว่าห้องเรือนไทย เรามีการจำลอง พื้นที่ห้องเป็นคล้ายๆกับเรือนไทยสมัยโบราณ มีการอัญเชิญรูปหล่อของบุรพาจารย์พระเกจิต่างๆ ซึ่งเป็นผลงานที่เราได้สร้าง เรามีความศรัทธาต่อหลวงปู่เหล่านี้ เราจึงได้เชิญท่านมาประดิษฐานที่นี่ และเราก็มีการจัดการทำบุญประจำเดือน นะคะ ทั้งงานทำบุญประจำเดือนแล้วก็งานพิธีเททองหล่อพระ ดังนั้นเมื่อทุกๆทุกๆเดือนเรานิมนต์พระสงฆ์มาสวดเจริญพุทธมนต์เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ร้านและก็เพื่อให้เกิดพุทธานุภาพเกี่ยวกับรูปหล่อทั้งหมดที่อยู่ในร้านของเรา นะคะสำหรับงานบุญในวันนี้นะคะเราได้จัดพิธีเททองหล่อพระพุทธชินราชหน้าตักห้าสิบเก้านิ้ว วัตถุประสงค์เพื่อสร้างเป็นพระประธานณศาลาปฏิบัติธรรมวัดสนามชัยจังหวัดกาฬสินธุ์โดยพระคุณเจ้าที่วัดท่านที่สร้างศาลาปฏิบัติธรรมหลังนี้เสร็จแล้วหลังใหญ่มากค่ะแต่ว่ายังขาดพระประธานท่านก็เลยแจ้งความประสงค์มาจังมายังโรงหล่อนะคะว่ามีท่านใดประสงค์จะสร้างพระประธานบ้างโรงหล่อก็ทำหน้าที่ในการเป็นสะพานบุญนะคะ ได้รับเมตตาจากคุณประเสริฐยิ่งจรุนกิจนะคะมาเป็นเจ้าภาพและก็ร่วมกับโรงหล่อแล้วก็ร่วมกับสายบุญทุกๆท่านที่ไม่ว่าจะมาร่วมด้วยตัวเองในวันนี้ที่ไม่สามารถมาได้โอนปัจจัยมาส่งรายชื่อมาให้เราเขียนจารึก ต่างๆงานนี้ถือว่าเป็นงานบุญใหญ่มากๆค่ะ ลูกค้าเราจากทั่วประเทศที่ทราบข่าวส่งปัจจัยส่งรายชื่อมาร่วมโมทนาบุญกันมากมายพอสมควรงานครั้งนี้ถือว่าเป็นงานบุญจริงๆนะคะการจัดงานในครั้งนี้เพื่อที่สร้างพระประธานเข้าศาลาปฏิบัติธรรม ทุกๆคนโมทนาบุญร่วมกันนะคะ